祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐เย้เฮ้ยวันนี้วันเกิดใครนะ เด็กๆสงสัยกันใช่ไหมคะเราชื่อร้องเพลงวันเกิดใครอ่ะ วันนี้เป็นเดือนเกิดของเราชื่อเองค่ะ เดือนนี้นะคะ เดือนเกิดของเราชื่อจิ๋วเย่จิ๋วเย่คือเดือนกันยายน แล้วเด็กๆอยากรู้เดือนเกิดของตัวเองกันไหมคะ ว่าภาษาจีนเนี่ยพูดยังไง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้แล้ว ไปรู้กันเลย ไปเลย เรามารู้จักเดือนทั้ง 12 เดือนของเราดีกว่าค่ะเด็กๆ มีเดือนอะไรบ้างนะ และภาษาจีนเขาพูดว่ายังไงบ้างนะ เริ่มเลยนะ ตั้งใจนะคะ ขอออกเสียงดังฟังชัดนะคะลูก เริ่ม เย่นะคะ เย่แปลว่าเดือนค่ะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ เย่เดือน เย่เดือน เดือนแรกนะคะ ภาษาจีนเราพูดว่าอีเย่เดือนมกราคม อีเย่มกราคม ไปเดือนที่สองกันต่อนะคะ二月二月กุมภาพันธ์二月กุมภาพันธ์三月มีนาคม三月มีนาคม四月เดือนเมษายน四月เดือนเมษายน五月เดือนพฤษภาคม五月เดือนพฤษภาคม六月เดือนมิถุนายน六月เดือนมิถุนายน七月เดือนกรกฎาคม七月เดือนกรกฎาคม八月เดือนสิงหาคม八月เดือนสิงหาคม九月เดือนกันยายน九月เดือนกันยายน 10月เดือนตุลาคม10月เดือนตุลาคม11月เดือนพฤศจิกายน11月เดือนพฤศจิกายน สุดท้ายแล้วนะ12月เดือนธันวาคม12月เดือนธันวาคม จ๊ะเอ๋ เด็กๆเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะลูก เป็นไงคะ 好玩吗 สนุกไหมคะ นี่พี่หมีบอกว่าพี่หมีเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ 汉语不难，如果你们认真ภาษาจีนไม่ยากถ้าพวกหนูตั้งใจนะคะ แล้วเจอกับเราชื่อใหม่ข้างหน้า再见。